อ่าครับพี่ก็ลาสวัสดีชาวไทยทุกท่านกันนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับน่าจะเดี๋ยวห่างหายจากเกม Minecraft ไป นานเลยนะ ผมก็ได้มาอัปเดตวัดนะครับ นะเรามาดูกันว่าผมอัปเดตอะไรบ้างนะ สิ่งแรกครับที่อัปเดตนะ ก็จะเป็น นี่ครับผมเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะ ที่ผมสร้างไว้บนเขา นี่ แบบนี้ นี่เป็นมานะ นี่ รอยพุทธบาทจำลองก็จะอยู่บนเขา นะครับผม นี่เลย แบบนี้ก็ บับบับ นะ ผมก็จำลองไว้นะ จำลองขอจำลองมาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะครับผม ที่ คือทำมาจากแก้วนะ ทำมาจากกระจก นี่ ไปทางเดินที่ทำมาจากกระจกนี่ใสๆ สวยงาม นี่นะ โอเค ตอนนี้ก็ติดไฟมี ที่ให้นั่งเล่นตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือ ข้างบนนะ นี่อันนี้คือที่ผมสร้างไว้ก็เป็นประมาณนี้นะ ผมอาจจะสร้างมั่วนะ โอเคต่อไปก็จะเป็น เป็นพระยืนนะ เดี๋ยวผมเป็นพระยืนปางอุ้มบาตรนะ ได้สร้างเป็นปางอุ้มบาตรมา แบบนี้นะครับผม นี่นะ แบบนี้นะครับผมเป็นปางอุ้มบาตรนะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านลมนะอันนี้คือ อันนี้น้องผมสร้างนะเป็นบ้านลม นะครับผม หรือ เนี่ย แบบนี้ นี่ก็เป็นเวทีมหรสพนะ ที่ผมก็สร้างให้มันเตี้ยลง ให้มันดูมีความผสมจริงมากขึ้นนะครับผม เวทีมหรสพนี้ นี่ก็เป็นแทมโพลีนนะ นี่นี่เป็นแทมโพลีน หนึ่งดึงหนึ่งดึง เราก็จะเรา มา ดูกันภายในวัดนะ คลิปที่เราจะรีวิวไปแล้วแต่ไม่ได้ละเอียดนะเดี๋ยวเรามาดูอย่างละเอียด นี่เป็นแผนที่วัดนะครับผมนี่ สามารถหยิบไปได้เลย อันนี้ก็สมมติว่าเป็นเป็นพระนะ อันนี้ก็คือชื่อของแต่ละช่องนะที่ เอ่อ เป็นเจ้าภาพซุ้มเสมานะครับผมนี่เป็นถวายสังฆทาน นี่แบบนี้นะ นี่เลย นี่ อันนี้เป็น ทำบุญลงศพนะครับผม นี่นะ นี้ ผมก็จะชื่อ ช่องต่างๆ ก็ยังมีเหลือที่ยังไม่มีชื่อประมาณ สามนะครับผม สามซุ้มนะ ก็ยังได้อีกสามคนนะ ตรงนี้จะเป็น ใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะ เนี่ย ผมก็ทำได้แค่นี้ ให้มันเล็กที่สุด อันนี้ก็เป็นรอยประทีปแต่ ใช้เป็นดอกบัวแทน ใบบัว นะครับผม อันนี้เป็น เอ่อ ซื้อที่ดินนะนี่ ซื้อที่ดิน ตรงนี้ นี่ก็เป็นเอ่อ จุดน้ำมันตะเกียงนะครับผม ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะ พอดีช่วงนี้ไม่สบายครับ นี่เป็น พระไตรปิฎกนะ นี่เป็นที่พระพรมน้ำมนต์ เขียนชื่อบนพระไตรนะครับผมถวายหลวงพ่อ แล้วเข้ามาดูในโบสถ์นะโบสถ์เราก็อัปเดตจากซุ้มประตู ที่มันเคยแบบ เขาเรียกว่า อยู่ในผนังเลย นี่ผมก็ทำให้มันนูนลงมานะ แบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนเดิมยังไม่ได้อัปเดตเลย แบบนี้ ครับผม เอา ทำลายวัดอีก เราไปดูที่อื่นอีกนะ ยังมีอัปเดตอยู่อีก นี่ก็จะเป็นรถ แห่อยู่นะแห่พระ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ อันนี้เป็นที่นั่งเอาไว้นั่งกิน นั่ง รับประทานอาหารนะ ครับผมก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย รับประทานอาหารตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบ เหมือนเป็นร้านค้า เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะเป็นฐานพระองค์เล็กๆนะครับ เป็นเหมือนสวนหย่อมเล็กๆนะ ตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้เหมือนเดิม นี่ก็เป็นเวทีมหรสพสอง เหมือนเดิม นี่ก็เป็น ทำตกปลาเอ้ย <laughs> ทำบูธให้อาหารปลาทำตกปลา อันนี้ก็เป็น ที่แบบสไลเดอร์พิ้วไป อันนี้เป็นสไลเดอร์ไว้ให้เล่นกันนะ เล่นน้ำในวัดได้ แบบ ร้อนก็ไหลลงไป โหช้ามาก น้ำก็มีซอมบี้ก็เล่นได้อย่างสบายปลอดภัยเพราะมีซอมบี้นะ แล้วก็จะมีเป็น ที่อัปเดตก็ น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนของเมนก็เหมือนเดิมนะมีอาจจะตกแต่งดอกไม้ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผม แบบนี้นะ เราไปส่วนของหมู่บ้านนะ ส่วนหมู่บ้านก็จะเป็นเวทีกลางเหมือนเดิม เอ้ยเขาเรียกว่า ศาลา เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น เอ่อ ศาลประจำหมู่บ้านเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมหมู่บ้านนะ ซุ้มประตู นะตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะครับผม นี่ ก็เหมือนเดิมแต่เราก็แค่เอาไม้มายึดได้แบบนี้ให้มันสมจริง ตอนนี้ก็เป็นจุดคัดกรองก่อนเข้าวัดนะ หนังกลางแปลงก็เหมือนเดิม มาถึงแล้วก็นี่ ข้างในตรงนี้เหมือนเดิมนะ เอ้าทำลายเขาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวครับมาซ่อมใหม่ เอาสำหรับที่ท่านก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมสำหรับที่ขอ ด้วยครับ